เอามามาพูดถึงนี่ดีกว่าครับคุณแม็กซ์และคุณปุยฝ้ายครับ
ค่ะ คู่รักอีกแล้ว
คู่รักอีกหนึ่งคู่นะครับโหเรียกว่ามันเติมความหวานกันจริงๆนะครับล่าสุดก็มีทั้งมีการซื้อ iPhone ให้คนนึงก็ซื้อ MacBook กลับให้โอ้โหน่ารักจริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมในวันนี้เนี่ยทั้งคู่เขาบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเสียดายมากที่ตอนปีใหม่เนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันครับ
อืม ค่ะ
คำถามแรกนะครับที่เจอหน้านี้ก็คือว่าปีใหม่ทั้งคู่ไปสวีทที่ไหนกันมาครับแต่ว่าคู่รักจากบ้าน True เอ เอฟ นะครับอย่างคุณแม็กซ์และคุณปุยฝ้ายเนี่ยกลับให้คำตอบแบบเซ็งๆว่าตอนแรกก็ plan ไว้ว่าจะไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ญี่ปุ่นแต่ว่าทางฝ่ายชายครับดันเกิดอุบัติเหตุลื่นจนข้อเท้าขวาเนี่ยกระดูกแตกแล้วก็เอ็นฉีกในกองถ่ายละครเจ้าบ่าวกลัวฝนเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับทำให้ทริปนี้ต้องเลื่อนออกไปส่วนเรื่องการรักษาอาการข้อเท้าขวากระดูกแตกแล้วก็เอ็นฉีกคุณหมอบอกว่าได้ดามเหล็กเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อกระดูกแล้วก็ดามเหล็ก แล้วก็ยึดน็อตเข้าไป ถ้าเกิดว่าเราอยากให้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือต้องต้องปีหนึ่งผ่านไปแล้วค่อยเอาเหล็กออก ก็จะกลับมาเหมือนเดิม
ปวดอะไรอยู่ไหมครับพี่แม็ก
มันมันจะมีบางวันที่เรายืนนานถ่ายละครนานนี้ครับกลับมาบ้านก็คือจะแบบรู้สึกล้ามากยังยังต้องบู๊ครับก็ยังก็คือยังกลับไปบู๊แต่คือใช้วิธีแค่แค่พลิกตัวแล้วก็เตะต่อยนิดนิดหน่อย เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เอาแต่ใจมากแบบว่าเดินยังไม่ได้แต่อยากเที่ยวคือเขาอยู่แต่บ้านช่วงที่ขาหักเขาก็แบบงอแงอยากไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาพาไปก็ต้องหิ้วรถเข็นแบกขึ้นไปแล้วเขาแบกได้ไหมก็ไม่ได้เราก็ต้องแบกรถเข็นอยากเดินดูชายหาดเดินได้ไหมอืมไฟก็เข็น
ดุดุเขาดุครับผมผมจะไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่แต่คือเขาจะแบบว่าคอยเหมือนพี่แม็กนวดแผลบ้างยังทายายัง
ต้องดูหูต้องดูพี่ถ้าพี่อยู่ด้วยพี่คงป้าบไปแล้วอ่ะเราเห็นแล้วเขามีกำลังใจไงเขาก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยอะไรเงี้ยถือซะว่าฟาดเคราะห์เราก็โอเคงั้นก็สู้ไปด้วยกันไม่เป็นไร
เห็นรักกันช่วยเหลือกันในยามมีปัญหาแบบนี้นะคะ เชื่อว่าแฟนๆ ต้อง happy และก็เอาใจช่วยไปด้วยอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนคิวสวีทในวันวาเลนไทน์นี้ทั้งคู่บอกว่าไม่มีอะไรพิเศษนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างต้องทำงานกันค่ะ
นี่แต่ว่าเห็นล่าสุดนี้เห็นไหมเมื่อกี้ที่ได้สัมภาษณ์ไปเขาก็ดูเดินได้ปกติแล้วตอน
อืม ค่ะ อืม ใช่
ตอนปีใหม่นะครับวันเอ่อวันเขาดาวน์ก็ไปเจอเขาที่ร้านอาหารแถวตรงเลียบด่วนร้านวอเตอร์ไซด์
ค่ะ อืม อืม อ๋ออาหารอร่อยค่ะ
นะครับผมอาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศดี
ใช
นะครับผมก็เห็นเขาเนี่ยก็เดินไปแล้วก็เขามีการจัดคอนเสิร์ตที่นั่น
่ อ๋อ
แล้วเห็นคุณแม็กซ์นะครับสามารถเดินปลอแล้วสบายแล้วแต่ว่าพอไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเออตอนนี้เพิ่งจะเอาเหล็กเนี่ยออกนะครับแต่ว่าก็ยังต้องพักรักษาตัวกันอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ อืม ก็ขอให้หายสนิทเร็วๆก็แล้วกัน
ใช่แล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมากับ So Insight ค่ะ มีเรื่องราวของสาวแซ่บคนนี้คลาร่าอีกแล้ว
อืมครับ